สวัสดีครับเด็กๆ พบกับพี่บอยอีกแล้วนะครับที่ช่อง Boythemath นะ วันนี้นะครับอยู่กับซีรีส์ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรใน part ที่สองกันเนาะ part ที่หนึ่งนะครับพี่บอยสอนให้เด็กๆรู้จักสมการเส้นตรงแล้วนะครับซึ่งเป็นฟอร์มทั่วไปที่เด็กๆเห็นบนหน้าจอนี้เลยนะครับก็คือสมการ ax นะครับบวก by บวก c เท่ากับศูนย์เนาะโดยที่ a และ b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์พร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพี่บอยก็สอนหาอะไรครับ สอน เขาเรียกว่าเป็นการวาดกราฟนะครับทั้งสองวิธีเนาะโดยวิธีการแจกแจงคู่อันดับกับวิธีการหาจุดตัดบนแกนมุมฉากนะครับ นะเด็กๆไปทบทวนกันได้เลยใน part ที่หนึ่งเนาะวันนี้พี่บอยจะสอนต่อนะครับ ใน part ที่สองวันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าสนใจอีกเพียบเลยเกี่ยวกับระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ ก่อนอื่นนะพี่บอยขอทวนนะครับเกี่ยวกับรูปกราฟเล็กๆน้อยๆนะครับ รูปกราฟเนี่ยยังไงก็สำคัญนะ เด็กๆต้อง ฝึกหัดฝึกฝนนะครับตรงนี้พี่บอยว่าใช้เยอะมาก นะเรียกว่าใช้เยอะจริงๆนะครับ อ่ะ พี่บอยจะขอพูดถึงรูปกราฟนะที่เป็นแบบรูปกราฟง่ายๆก่อน อ่ะสมมติว่าพี่บอยอยากจะเขียน x เท่ากับสี่อย่างเงี้ย ดูดีนะครับ x เท่ากับสี่เด็กๆวาดกราฟเห็นไหม อ่ะพี่บอยก่อนที่จะวาดกราฟนะครับเด็กๆสามารถเขียนได้อยู่ในฟอร์มสมการเส้นตรงได้ป่ะ นะครับ ถ้าเด็กๆเขียนอยู่ในฟอร์มสมการเส้นตรงนะครับ x เท่ากับสี่นี่จะได้เป็นอะไร อ่ะจำฟอร์มได้ไหมฟอร์มมันคืออะไรครับ ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์เนาะพี่บอยก็ย้ายข้างไงย้ายสี่มาลบ พี่บอยเขียนตรงนี้เลยดีกว่า พี่บอยต้องการวาดกราฟนี้ อ่ะพี่บอยจัดรูปนิดนึง อยากให้เด็กๆเห็นเนาะ อ่ะถ้าอยากจัดรูปให้เป็นสมการฟอร์มสมการเส้นตรงนะครับ พี่บอยก็ย้าย สี่มาลบ ใช่ป่ะย้ายสี่มาลบอีกฝั่งเป็นอะไรครับอีกฝั่งเป็นศูนย์ เห็นป่ะ เสร็จแล้วหน้า x เป็นอะไรครับหน้า x เป็นหนึ่งถูกไหมไม่เขียนก็คือเป็นเลขหนึ่งเนาะ มี y ไหมไม่มีถูกไหมครับก็คือพี่บอยเขียนบวกศูนย์ y นะครับแล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับลบสี่เท่ากับศูนย์ เด็กๆลองดูสิตรงนี้ตามฟอร์มที่เรียนเลยใช่ไหมนี่ไง ax นะครับ บวก by นะครับบวก c เท่ากับศูนย์เห็นป่ะแสดงว่าอะไรครับนี่ไง a เป็นหนึ่ง b เป็นศูนย์และ c เป็นเท่าไหร่ครับ c เป็นลบสี่นั่นเอง ตามทันนะครับนี่ไงเห็นไหมเพราะนั้น x เท่ากับสี่เนี่ยเป็นสมการเส้นตรงแน่นอนนะครับ x เท่ากับสี่เป็นสมการเส้นตรงแน่ๆ อ่ะแสดงว่าถ้าเกิดพี่บอยจะวาดรูปง่ายๆเลยนี่ไงครับ อืม ที่เป็น x เท่ากับสี่นะ อันนี้ x นะครับ อันนี้ y เนาะ แกน x แกน y นะครับ อ่ะ สมมติว่าพี่บอยเขียนอย่างนี้หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ เนาะ x เท่ากับสี่ เด็กๆก็ลากอะไรครับ ลากเส้นนะครับ ดูดีนะ ลากเส้นนะครับ ขนานแกน y เลย อืม เนี่ย เด็กๆลากเส้นนะครับ ขนานแกน y เลย และเขียนกำกับว่า x เท่ากับสี่ครับ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือจุดที่อยู่บนเส้นเนี้ย x มีค่าเท่ากับสี่หมดเลย คู่อันดับอะไรก็ตามที่อยู่บนเนี้ย ค่า y พี่บอยไม่รู้เนาะ ยังไม่รู้นะครับ ค่า y เท่าไหร่ไม่รู้ แต่พี่บอยรู้แน่ๆว่า x เป็นอะไรครับ x เป็นสี่แน่นอน โอเคเนาะ เนี่ย x เป็นสี่หมดเลยนะครับ แต่ y พี่บอยไม่รู้นะ ตามทันนะครับ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือกราฟอะไรครับ นี่คือกราฟ x เท่ากับสี่เนาะ เวลาเราวาดกราฟนะครับ เราต้องวาดกราฟอะไรครับ ขนานแกน y นะ อืม ตามทันนะครับ นี่ไง ขนานแกน y อ่ะ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นรูปกราฟทั่วไปที่เด็กๆต้องเขียนให้ได้นะครับ อ่ะ เราไปต่อเนาะ อ่ะ พี่บอยจะให้เด็กๆลองวาดตัวนี้ต่อเลย อ่ะ สมมติว่าพี่บอยจะวาด y เท่ากับห้าบ้าง อืม y เท่ากับห้านี่จะวาดยังไงนะครับ เหมือนเดิมอ่ะ เด็กๆก็ทำไม จัดรูปสมการเหมือนกัน ใช่ป่ะ นะครับ จัดรูปสมการเส้นตรงอะวิธีจัดรูปนะครับ เด็กก็ทำเหมือนกันเนาะ ก็ย้ายอะไรมาครับ ย้ายห้ามาลบ ใช่ไหมครับ เท่ากับศูนย์อ่ะ พี่บอยได้แล้วนะครับ y ลบห้าเท่ากับศูนย์เสร็จแล้วเด็กๆมีค่า x ไหมไม่มี พี่บอยก็เขียนเหมือนเขียนศูนย์ x ไปเลย หน้า y ก็คือเป็นอะไรครับ เป็นหนึ่ง ศูนย์ x บวกหนึ่ง y บวกกับลบห้าเท่ากับศูนย์นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่ไงเด็กๆลองเทียบสิ ax บวก by นะครับ บวก c เท่ากับศูนย์เรียบร้อยไหม เสร็จแล้วนี่ไง a เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ b เป็นหนึ่งและ c เป็นเท่าไหร่ ลบห้านั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะ ที่เหลือนะครับ พี่บอยก็วาดกราฟเหมือนเดิม อ่ะถ้าเด็กๆดูกราฟด้านซ้ายเป็นนะครับ ที่เป็น x เท่ากับสี่เนี่ย กราฟมันจะขนานแกน y แสดงว่าถ้าเกิดพี่บอยอยากจะเขียนกราฟที่เป็นอะไรครับ y เท่ากับห้าล่ะ แสดงว่าทำไมครับ มันต้องขนานแกน x ถูกป่ะ อ่ะ อันนี้หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า เนาะ เนี่ย อืมแสดงว่าพี่บอยก็ลากเส้นอย่างนี้เลยครับ ลากเส้น แต่เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมใส่ลูกศรหัวท้ายด้วย เพราะมันเป็นอะไรครับ เส้นตรงมันจะยาวไปไม่มีวันสิ้นสุดเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือกราฟอะไรเลย นี่คือกราฟ y เท่ากับห้าครับ ใช่ป่ะ กราฟ y เท่ากับห้า ความหมายคือจุดที่อยู่บนกราฟเนี้ยนะครับ ได้ y เท่ากับห้าหมดเลย แต่ x เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ค่านะครับ ตรงกับค่าตรงไหนก็รู้ x ตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้กราฟอะไรครับ y เท่ากับห้าเนี่ย ได้กราฟขนานแกนอะไร แกน x นั่นเอง เด็กๆดูเป็นนะเวลาขนานเนี่ยก็เหมือนทำไมครับ ก็คือลากมาเห็นปะมันต้องระยะห่างทำไมกัน เท่ากันเนาะ เนี่ย อันนี้ขนานแกนแกน x นะครับ อย่างรูปนี้ขนานแกน y นี่ เห็นปะลากมามันต้องทำไมครับ ห่างเท่ากันเนาะ แบบนี้นะฮะ อ่า ไม่งงนะ อย่างเพราะนั้นพี่บอยได้แล้วเนาะนะครับ กราฟ y เท่ากับห้านะครับ เป็นกราฟขนานแกน x นั่นเอง เพราะฉะนั้นจุดที่อยู่ตรงนี้นะ พวกเนี้ยเห็นนะ นะ พี่บอยไม่รู้หรอกว่า x เท่าไหร่นะครับ แต่พี่บอยรู้แน่ๆว่า y เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นห้าแน่นอน โอเคเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกราฟของอะไรครับ y เท่ากับห้านะ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเจอเนี่ยเห็นไหมพี่บอยบอกแล้ว สมการเส้นตรงอ่ะ a กับ b ต้องไม่เป็นศูนย์ทั้งคู่ ก็ถือว่าได้แล้วครับ นะ ได้แล้ว ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์เนี่ย ถือว่าได้แล้วเป็นสมการเส้นตรงเนาะนะครับ เห็นไหมอย่าง อย่างที่เป็นตัวเนี้ย ด้านซ้ายเนี่ย เห็นไหม b เท่ากับศูนย์ ส่วนด้านขวานะครับ a เท่ากับศูนย์เห็นไหมมันไม่เป็นศูนย์ทั้งคู่ถือว่าโอเค แต่มันนั้นใครมาถามนะ x เท่ากับจุดๆๆ y เท่ากับจุดๆๆแบบเนี้ยนะ x เท่ากับสี่ y เท่ากับห้าอย่างเงี้ยตอบเลยว่าเป็นอะไรครับ เป็นเส้นตรงนะครับ อืม เป็นเส้นตรงเนาะนะฝั่งนี้เป็นค่าคงที่นะครับอืมโอเค ตามทันนะไม่ยากนะครับ อ่าไม่ยากไม่ยาก โอเค อ่ะ ถัดไปนะครับ พี่บอยจะขอพูดเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องระบบสมการเชิงเส้นนะครับ อืม อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องการหาความชันนะครับ พี่เอาไปต่อนะ พี่บอยอยากจะหาความชันนะครับของเส้นตรง อ่ะหัวข้อถัดไปนะ พี่บอยหาความชันนะครับ ของสมการเส้นตรงนะ จะหายังไง แน่นอนว่าสมการเส้นตรงมันก็เป็นฟอร์มนี้เนาะที่เราเรียนใช่ไหมตะกี้ ax นะครับบวก by นะครับบวก c เท่ากับศูนย์เนาะ ฟอร์มตัวนี้นะเด็กๆต้องจำฟอร์มนี้ให้ได้จนเรียนจบก็ต้องจำให้ได้ขอแค่ a กับ b ไม่เป็นศูนย์ทั้งคู่นะครับ อ่ะพี่บอยขอแบ่งวิธีการหาความชันนะ ออกเป็นสองแบบแล้วกันนะครับ มันหาได้สองแบบเนาะ แบบที่หนึ่งนะครับ เราสามารถหาความชันได้ในกรณีที่โจทย์ให้มาเป็นคู่อันดับครับ อ่ะพี่บอยเขียนกรณีที่หนึ่งก่อนนะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือ โจทย์นะครับ ให้คู่อันดับนะ มาสองคู่อันดับนะครับ อืม แบบนี้นะจะหาสมอ่าจะหาความชันยังไงนะ กับแบบที่สองนะครับที่เด็กๆจะเจอแน่ๆนะครับก็คือโจทย์นะครับให้สมการเส้นตรงมาเลย อืม โอเค อ่ะ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาดูเนาะว่าเอ๊ะพี่บอยจะหาเนี่ยทั้งสองเคสเนี่ยนะครับจะหาได้ยังไงนะทั้งกรณีที่เป็น นะคู่ดับมาเนาะสองคู่ดับนะครับกับให้สมการเส้นตรงมาเลยเนาะ อย่างนี้จะหายังไงก่อนจะไปถึงจุดนั้นนะครับเด็กๆคงสงสัยใช่ไหม เออพี่บอย พี่บอยบอกว่าพี่จะหาความชันเนี่ย แล้วความชันมันคืออะไรครับ นะความชันนะครับพี่บอยอธิบายง่ายๆแล้วกันนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้นะครับ ประโยชน์แล้วกันเนาะ ประโยชน์ของความชันนะครับ มันจะช่วยให้เรานะครับช่วยบอกเราเนาะว่านะครับ เส้นตรงที่ให้มาเนี่ย อันนี้เราพูดถึงสมการเส้นตรงที่เป็นแบบอ่าสองตัวแปรแสดงว่ามันต้องมีสองสมการ ถึงจะแก้สมการได้เดี๋ยวนี้พี่บอยจะ พูดทีหลังอีกทีหนึ่งเนาะ ความชันเนี่ยประโยชน์ของความชันเนี่ยมันจะช่วยบอกเรานะครับว่าเส้นตรงเนี้ย ถ้ามีสองเส้นนะ ขนานกัน นะครับ ทับกันหรือตั้งฉากกันนะครับ อืม ช่วยบอกเรานะครับว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ยนะ ขนานกันนะ ทับกันหรือตั้งฉากเนาะ ซึ่งประโยชน์ตรงนี้เดี๋ยวพี่บอยจะพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าทำไมครับเด็กๆต้องหาแหละ ต้องเรียนรู้แหละ นะว่าความชันมันหายังไงเพราะเดี๋ยวเราจะใช้ในการดูพวกนี้เลยเนี่ยว่าขนานกันจริงไหมทับกันจริงไหมตั้งฉากกันไหมถ้ามีสองเส้นนะครับ นะถ้ามีสองเส้นเนาะ ตามทันนะ พี่บอยขอไปต่อเลยนะครับ ลองดูแบบที่หนึ่งก่อน ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จากความชัน เพราะฉะนั้นเราต้องหาความชันให้เป็น แบบที่หนึ่งเนี่ยคือกรณีที่โจทย์เนี่ยครับให้คู่ดับมาสองคู่ดับ เนาะ คู่ดับสองคู่ดับเนี่ยคู่ดับที่หนึ่งพี่บอยก็ให้เป็นอะไรเลย x หนึ่ง y หนึ่งแล้วกัน อ่ะอีกคู่ดับหนึ่งก็เป็น x สองนะครับ y สองนะ ครับ x สอง y สองโอเคนะ x หนึ่ง y หนึ่งกับ x สอง y สองนะครับ ถ้าพี่บอยอยากจะหาคู่เอ่อมีคู่ดับอะไรพี่บอยอยากจะหาความชันนะครับ ความชันนะ มันมีหลายชื่อครับ เราจะเรียก slope ก็ได้ถูกไหมภาษาอังกฤษหรือเขาจะใช้ตัวย่อว่าเป็นตัว M ก็ได้ slope หรือตัว M เนาะ ตัวนี้นะ ใช้ได้สองแบบนะครับ ความชัน slope นะครับหรือตัว M เนาะ เพราะนั้นความชันนะครับกรณีที่ให้คู่ดับมาสองคู่ดับเนาะ นะ จะมีค่าเท่ากับตัวนี้เลย พี่บอขอเขียนนี้นะ m เท่ากับ delta y นะครับส่วนด้วย delta x อ่ะ delta y นะครับส่วนด้วย delta x เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งครับ ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งครับ ถ้าเด็กๆดูเด็กก็จะบอกว่าอ๋อพี่บอยพี่บอยเอาอะไรครับ เอาปลายลบต้นนะทีใช่ป่ะเนี่ยพี่บอยเอาสองนะครับ เนี่ยลบกับหนึ่ง เห็นนะ เนี่ยปลายลบต้น อ่านี่ไงสองลบกับหนึ่งแต่เวลาทำมันเป็นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็ต้องตั้ง y ขึ้นมาก่อนเนาะ y สองลบ y หนึ่งส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่ง คำถามคือถ้าพี่บอยไม่เอาปลายลบต้นอ่ะ พี่บอยเอา ต้นลบปลายได้ไหม นะครับพี่บอยบอกเลยว่าได้นะครับ ได้นะไม่ผิดนะครับ แต่ทำไมฮะ แต่เวลาเด็กๆสลับต้องสลับทั้งเศษและส่วนเนาะเนี่ยพี่บอยเอาต้นลบปลายก็ได้ พี่บอยเขียน y หนึ่งลบ y สองนะครับ แต่พี่บอยต้องส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สองนะครับ แบบนี้อ่าได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ อืมจะได้แบบเด็กๆจะได้รู้นะครับว่าอ๋อมันใช้เหมือนกันนะ เนี่ยแต่ให้ระมัดระวังแล้วกันนะครับ อืม พี่บอยโน้ตไว้เลยเนาะ ตัวนี้สำคัญนะครับนะกรณีให้มาเป็นสองคู่อันดับเนาะ อยากจะหาความชันนะครับ นะหาได้จากเอาเดลต้า y นะครับส่วนด้วยเดลต้า x นะเด็กๆอ่ะ ลองมาดูโจทย์กันไหมนะครับ วิธีทำทำกันยังไงเนาะ อ่ะพี่เอาตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ตัวอย่างง่ายๆ พี่บอยอยากจะหาความชันนะครับ นะหรือตัว m เนาะ นะฮะจากคู่อันดับนี้ หนึ่ง สอง คู่อันดับหนึ่ง สองนะครับกับห้าลบสามนะครับ อืม อ่าจะได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่ง สองกับห้าลบสามเนาะ ซึ่งวิธีทำเด็กๆก็แทนค่าไปตามปกติเลยแบบที่พี่บอยสอนเลยเนี่ย นะเพราะนั้นพี่บอยก็เขียนเลยนะครับ m เท่ากับ เดลต้า y นะครับส่วนด้วย เดลต้า x โอเคนะเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x นะครับเท่ากับ y สองลบ y หนึ่งนะครับ ส่วนด้วย x สองลบ x หนึ่งเนาะหรือจะใช้ y หนึ่งลบ y สองส่วน x หนึ่งลบ x สองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับได้เหมือนกันนะ แต่เวลาเด็กๆทำอ่ะ ถ้าเด็กๆแม่นแล้วเด็กๆก็ไปดูได้เลยใช่ไหมครับ y สองเท่าไหร่ y หนึ่งเท่าไหร่ x สองเท่าไหร่ x หนึ่งเท่าไหร่ แต่พี่บอยแนะนำงี้ถ้าตอนแรกไม่แม่นยังไม่คล่อง ก็เขียน x หนึ่ง y หนึ่งไปก่อน เขียน x สอง y สองไปก่อนครับ แบบนี้ โอเคนะ นะเขียนแบบนี้รอไว้ก่อนเราจะได้แทนค่าไม่พลาด ที่เหลือทำไมครับแทนค่าอย่างเดียวก็ได้คำตอบเลยเนาะ อันนี้ y สองก็เป็นเท่าไหร่ครับ ลบสามนะ y หนึ่งเป็น สองเนาะ อ่ะ x สองเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นห้านะ x หนึ่งเป็นหนึ่งนั่นเอง อ่ะพี่บอยแทนค่าเลยก็ได้เท่าไหร่ครับ ลบห้านะครับส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วนสี่นั่นเอง อ่ะเสร็จแล้วพี่บอยได้คำตอบแล้วครับ ลบห้าส่วนสี่เนาะ พี่บอยจะบอกว่าอย่างนี้นะครับ เวลาเราทำความชันออกมาเนี่ย เป็นลบก็ไม่แปลก อ่ะฟังดีนะเป็นลบก็ไม่แปลกครับ นะเป็นบวกก็ไม่แปลกเป็นศูนย์ก็ไม่แปลกและหาค่าไม่ได้ก็ไม่แปลก เดี๋ยวพี่บอยจะบอกอีกทีว่าทำไมความชันนะครับถึงหาได้สี่แบบหามาแล้วออกมาเป็นสี่แบบก็คือค่าบวกค่าลบค่าศูนย์แล้วก็หาค่าไม่ได้เนาะ โอเคนะครับ อ่ะเด็กๆลองดูได้เลยถ้าเกิดพี่บอยลองสลับ พี่บอยลองสลับก้อนเนี้ย ถ้าเกิดพี่บอยไปใช้อีกสูตรหนึ่งอะ y หนึ่งลบ y สองนะครับ ส่วนด้วย x หนึ่งลบ x สองตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะ อ่ะถ้าเกิดพี่บอยแทนด้วยโจทย์ข้อนี้ แทนด้วยโจทย์ข้อนี้เลย แสดงว่าพี่บอยจะได้เท่าไหร่ครับ สอง ลบกับเท่าไหร่ ลบสามถูกไหม y สอง อ่า y หนึ่งลบ y สองเนาะ x หนึ่งลบ x สองนะครับ ก็เป็นหนึ่งลบห้า เนี่ยเด็กๆก็ได้เท่ากันก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าส่วนเท่าไหร่ ห้าส่วนลบสี่ ซึ่งคือตัวเดียวกันใช่ป่ะ นะพี่บอยจะเขียนห้าส่วนลบสี่นะครับลบห้าส่วนสี่ ก็ได้ถูกไหมตัวเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นได้คำตอบเท่ากันนะครับ ตามทันนะเห็นไหมใช้สูตรไหนก็ออกมาเท่ากันไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเอาปลายลบต้นนะครับก็ต้องปลายลบต้นทั้งเศษและส่วนเนาะถ้าเอาต้นลบปลายก็เอาต้นลบปลายทั้งเศษและส่วนนะครับ โอเคตามทันนะเด็กๆอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับใน part ที่สองวันนี้นะครับพี่บอยสอนอะไรลูก สอนนะครับการวาดกราฟเส้นตรงนะครับในกลุ่มที่เป็น x เท่ากับค่าคงที่แล้วก็ y เท่ากับค่าคงที่เนาะวาดเพิ่มให้จากคราวที่แล้วที่พี่บอยสอนวิธีแจกแจงคู่อันดับกับวิธีอะไรครับหาจุดตัดบนแกนมุมฉากนะ และก็ตามด้วยอะไรครับ นะสอนเรื่องการหาความชันของสมการเส้นตรงเนาะประโยชน์ของมันคือเดี๋ยวจะช่วยบอกเราว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกันทับกันหรือตั้งฉากนะครับด้วยความรู้จากเรื่องความชันนะ วันนี้พี่บอยสอนวิธีที่หนึ่งไปก็คือกรณีโจทย์ให้คู่อันดับมาสองคู่อันดับนะครับเราใช้สูตรหาความชัน m เท่ากับ เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x นะ อ่ะอย่าลืมไปทบทวนกันนะครับเด็กๆและเดี๋ยวเรามาเจอกันใน part ถัดไปนะครับวันนี้พี่บอยไปก่อนนะ สวัสดีครับ